สวัสดีครับผมวันนี้นะครับเราจะมาสอนเล่นท่า basic อีกหนึ่งท่านะครับคือท่านี้ผมเห็นคนหนึ่งเขาเล่นกันมาตาม ไอ จี ตาม YouTube ตามอะไรหลายๆอย่างเหมือนมันจะไม่มีอะไรนะแต่มันมีแล้วท่านี้ผมต้องบอกก่อนว่าผมเพิ่งหัดเมื่อกี้นี้ด้วยนะครับก็คือเขาเรียกว่าเป็นการหัด fakie นะครับคือใช้วิธีการขับมานะครับใช้ล้อหน้าชนตึกให้ล้อหลังลอยอย่างนี้ใช่ไหมครับ จังหวะรถหยุด ล้อวางปุ๊บถอยหลังมาอย่างนี้แล้วก็ half cab ออกอย่างนี้นะครับก็ท่านี้บอกเลยว่าไม่ยากนะเพราะว่าผมก็เล่นได้เมื่อกี้เหมือนกันนะแต่ว่าผมมี basic ในการถอยหลังอยู่แล้วนะมันก็เลยง่ายมั้งแต่อันนี้สำหรับคนที่ถอยหลังไม่เป็นด้วยหนึ่งร้อยแปดสิบก็ยังไม่เป็นก็เป็นอีกหนึ่งท่าที่น่าเอาไปลองกันแล้วอย่างที่บอกครับเพื่อสนับสนุนคอนเทนต์แบบนี้นะครับอย่าลืมไปอุดหนุนเสื้อหมวกกระเป๋าสติกเกอร์กันนะครับเพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำคอนเทนต์เพิ่มขึ้นไปอีกนะครับแล้วสำหรับลูกค้าผมนะครับที่ซื้อรถกับผมไปไม่ต้องกลัวนะผมจะสอนจนกว่าคุณจะเล่นได้นะครับถ้าคุณไม่ถอดใจนะครับก็เดี๋ยวท่านี้จะเป็นยังไงติดตามชมกันครับผม มาครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับอันดับแรกให้ทำการไหลนะครับปั่นมาแล้วพยายามไหลให้ช้าที่สุดนะครับในลักษณะนี้ อย่าเร็วนะบอกก่อนอย่าเร็วนะมาช้าๆเลย อย่างผมเขาเรียกว่าซ้ายนำนะครับซ้ายนำคืออะไรซ้ายนำคือซ้ายอยู่ข้างหน้าเท้าขวาแบบนี้นะครับอันนี้เรียกซ้ายนำนะครับ ถ้าอย่างนี้เรียกขวานำ ตอนเราหัดให้เราทำการไหลให้ช้าที่สุดนะครับอย่าเร็วนะครับบอกก่อนนะ เพราะว่าถ้าเร็วเราจะหน้าปักไปเลยนะครับไหลช้าๆก่อนเลยนะครับมาช้าๆเลย เนี่ยหัดถอยก่อนเอาแค่นี้นะครับผม เอาแค่นี้ก่อนเลยนะครับ ถามว่าทำไมเราต้องมาช้านะครับ เพราะว่าถ้าเรามาเร็วเกินไป ถ้าเรามาเร็วเกินไปนะครับ เวลากระแทกไปอย่างเงี้ย เราจะหัวทิ่มไปข้างหน้าได้นะครับ คือมันอันตราย แต่ถ้าเรามาช้าเนี่ย ให้มันเด้งแค่นี้พอครับ อย่าไปโหนมันนะครับ เด้งแค่นี้พอแล้วครับ ลงมาถอยนิดเดียวก็คือว่าได้แล้ว แต่พยายามเล่นบ่อยๆ เดี๋ยวมันจะไหลยาวขึ้นเองนะครับ ของแบบนี้นะ มันต้องฝึกนะ ชนแบบนี้เบาๆ อย่าชนแล้วแบบตึ้งๆอย่างนี้นะ พยายามตึ้งแล้วให้มันหยุดแล้วงี้ วางปุ๊บ จังหวะวางอ่ะ ให้หย่อนตูดมานะครับ หย่อนตูด อย่างผมซ้ายนำใช่ป่ะ ผมจะต้องหักแฮนด์ดันไปด้านขวาหน่อยนึงนะครับ แล้วถอยมางี้ แล้วก็กระโดด hub cab ออกงี้ แล้วที่สำคัญนะครับ ข้อมือ ข้อมือให้เราอยู่อย่างนี้ไว้นะครับ มันจะไม่ใช่การอย่างนี้นะ มันจะอยู่อย่างนี้ เพราะเวลาเราชนไป ปึ๊ก มันจะค้ำไว้อย่างนี้นะครับ วางตึก พร้อมถอยหลังมานะครับ แล้วก็กระโดดกลับ ปึ๊บ มาอย่างนี้ ถามว่าสไลด์ล้อได้ไหม ไม่ได้ฮะ เล่นไม่เป็น ผมได้แต่ hub cab อย่างเดียวเลย สไลด์ล้อแล้วคือแบบของผมคือล้มเลยนะครับ เดี๋ยวดูอีกทีนะครับครับ ท่านี้ก็จะเป็นการเล่นแบบใช้ล้อหน้านะครับ กระแทกมางี้นะครับ ถอยหลังมานะครับ แล้วก็ hub cab ออกแบบนี้นะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าเป็นการเล่นแบบใช้ free coaster นะครับ เพราะว่าผมเล่นเป็นคลัสเซ็ตไม่เป็นนะครับ แบบคลัสเซ็ตอะผมเล่นไม่ได้เลย ผมไม่เคยลองนะ เพราะว่าคลัสเซ็ตเวลาเราจังหวะเราถอยใช่ป่ะ เราต้องกอขาตาม เพราะไม่งั้นรถมันจะติดนะครับ แต่ถ้าเป็น free coaster อะขามันจะนิ่งแบบนี้นะครับถอยมาปึ๊กเนี้ย ขามันนิ่งเลย เราไม่ต้องไปทำอะไรขาเลย อันนี้คือประโยชน์ของ free coaster นะครับ เริ่มแรกนะครับ เราทำการปั่น ปั่นมาแล้วก็ไหลนะครับ อย่าไหลเร็วนะ บอกก่อนนะ ข้อมือ มือเราจะต้อง ตั้งฉากกับพื้นอย่างนี้นะครับ อย่าไปอย่างนี้นะครับ ตั้งฉากอย่างนี้ไว้นะครับ ทั้งสองข้างเลยนะ อย่างผมกรณีซ้ายนำซ้ายนำคืออะไร ซ้ายนำคือแบบนี้ ยืนซ้ายนำนะครับ ซ้ายนำ เวลาผมชนไปเสร็จใช่ป่ะ ชนเงี้ย ตึ๊ก ถอยมาปึ๊กเงี้ย ผมจะทำการใช้ มือขวาด้านนี้ผลักไปข้างหน้าหน่อยนึงนะครับ คือแฮนด์มันจะอยู่ลักษณะเอียงเงี้ย จริงๆเอียงไม่เยอะหรอก เอียงนิดเดียวนะครับ ถอยมาแล้วก็ half cab ออกไปอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ เออ ลืมบอกไป เวลาชนน่ะ บอกก่อนในกรณีรถที่เป็น รถ complete นะ เวลาชนเราอย่าไปชนแรง เราชนเราแค่แบบตึกแล้วให้มันไปงี้ นิดเดียวให้มันชนตึกแล้วตัวดันไป ถอยมางี้กลับตัวเงี้ย ถ้าเรารถ complete อะเราไปชนแรงอะตึกอย่างเงี้ย ชนอยู่เงี้ยเรื่อยๆอะ ตรงเนี้ยงอนะครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่ามันยังไม่ใช่ full chromoly ถามว่าพี่แล้วถ้ามันเป็น complete ที่เป็น full chromoly ล่ะ ก็งอ งอนะ งอเหมือนกันนะ แต่จะงอช้ากว่า high ten ยิ่งเป็นแบบ high ten ทั้งคันที่รถมันยังไม่ใช่รถรุ่นแบบรุ่น top top อ่ะ มันจะงอไวมากเลย ดีไม่ดีมันจะพาคอตรงนี้พังด้วยนะครับ คือมันจะพังทั้งเฟรมทั้งคอ ถ้าเกิดว่าตอนหัดอ่ะ ผมอยากให้ชนเบาๆ แล้วถามว่า เอ้ยพี่ ผมเฟรม full chromoly เลยตะเกียบว่า full chromoly รถแต่งทั้งลำ พังไหม พัง พังเหมือนกันนะครับ แต่จะใช้เวลาหน่อย แต่ถ้าเล่นแค่เนี้ย เล่นไปเหอะไม่พังนะครับ ก็คือเอาง่ายๆ แม่งพังหมดอ่ะ อืม แต่มันจะขึ้นอยู่กับว่า พังช้าพังไวแค่นั้นเอง อ่า ก็ประมาณนี้เดี๋ยวลองดูตามในวิดีโอนะครับ มาทรงนี้เลยนะครับ พยายาม พยายามไหลช้าๆ ไหลช้าๆ ไม่ต้องไวนะครับ ไม่ต้องปั่นก็ได้ เลื้อยเอา เลื้อยส่งเอานะครับ เหมือนอย่างผมเลื้อยอย่างเงี้ย อ่า แค่นี้พอ อย่างที่บอกนะครับ สำคัญเลยนะครับ ข้อมือ ข้อมืออยู่อย่างนี้นะครับ ข้อมืออยู่อย่างนี้ ในกรณีซ้ายนำ ชนเสร็จแล้วปุ๊บ จังหวะล้อหลังวาง ตึกอย่างเงี้ย หักแฮนด์รองงี้เลยนะครับผม มันจะถอยอย่างนี้ เราจะกระโดด half cab ออกไปได้อย่างนี้ ในกรณีขวานำล่ะ ใช่ ทำแบบฝั่งตรงข้ามเลย ขวานำก็คืออย่างนี้ พอชน ตึก ดันด้านซ้ายรอเลยนะครับ แล้วเราก็ถอยมากระโดดไปอย่างนี้นะครับ เหมือนกัน ไม่ว่าจะซ้ายนำขวานำหลักการเดียวกันนะครับ แต่ลองดูอีกทีนะ จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับท่าที่ ผมเชื่อว่า แถวบ้านทุกคนต้องมีก็คือฟุตบาทแบบนี้นะครับผม ก็ไปลองหัดเล่นกันดู อย่าลืมใส่อุปกรณ์ป้องกันนะ หมวกกันน็อก สนับมือ สนับแข้ง สนับเข่า กันล้มนะครับ เพราะว่ากีฬาพวกนี้มันค่อนข้างจะ อันตรายระดับหนึ่งนะครับผม ยังไงก็ฝากไว้ด้วย อย่าลืมไปอุดหนุน หมวกเสื้อกระเป๋า กางเกง กางเกงยังไม่ได้ทำ แล้วก็สติกเกอร์ ซื้อเหอะนะ จะได้มีแรงทำคอนเทนต์ อย่างน้อยมันทำให้ผมใจฟูอ่ะ เออ ก็อย่าลืมสนับสนุนกันครับ หรือว่ามาซื้ออะไหล่ก็ได้นะครับผม ยังไงฝากไว้ด้วย ขอบคุณมากๆครับผม สวัสดีครับ